สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox วันนี้เราอยู่กันใน map Backroom เป็น map ที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้ว แล้วก็มาเจออันนี้ ไป เราไปดูกับ Backroom กันเลย Backroom เท่าที่เรารู้มันก็จะมีสัตว์ประหลาดอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น map แบบมีคนเล่นกับเราด้วยไง ผมก็เลยมาเล่น ไป มันมีลูกศรชี้ด้วยนะ เราตามลูกศรไปโอเคไหม มันค่อนข้างที่จะเงียบ เฮ้ย มีมีกับดักด้วยนะ อือหือ โดนทีไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตน่ะ เฮ้ย มีลูกศรอีกแล้ว ลูกศรนี้มันเชื่อได้ปะว่า ลองไปดู อันนี้กล้วยเหรอ ใครไปกินกล้วยไปตรงนี้เนี่ย เก็บไม่ได้ด้วย อันนี้เป็นห้องอะไร ห้องแอบเหรอ เฮ้ย มีห้องเอาไว้แอบด้วย ไปตามลูกศรไป โอ้ย โอ้ย โดนดำๆนี่ก็ไม่ได้นะ โอ้ อันตรายจริงๆ พลาสติก ได้ยินเสียงเหมือนโซ่เลย เอ้ย เสียงอะไรวะน่ะเฮ้ย เฮ้ย มันไล่หลังเรามา เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย รีบไป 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 โอ้ย วิ่งเร็วสุดแล้วเว้ย อ๋อ มันวิ่งได้นี่วะ ไปเร็ว ไปเร็ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะ โอ้โห โอ้โห เห็นป่ะเมื่อกี้ โอ้โห ตัน ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นกูไปแล้ว เอาชิบหายทางตัน เฮ้ย โอ้โห ทัดเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันมา โอ้โห ตัน โดนจุก โอ้โห ตัน นี่ นี่แหละครับ คือที่มาของคำว่าโดนเช็ค มันมีปุ่มวิ่งอยู่นี่ โอ้โห เราเพิ่งเห็น เฮ้ย ลากมันมาโดนไหม เออ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือต้องจำทางให้ได้ก่อนนะดิ อือหือ จะให้มันมาโดนยังไงอะ เดี๋ยว โอ้ย เผลอไปกดซะแล้ว เดี๋ยวมันก็คงยกขึ้นเองอะ ลองไปทางอื่นบ้างนะ เฮ้ย เจอตู้อีกแล้ว พิซซ่า สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาขายพิซซ่า เฮ้ ไม่ใช่ ไป ไปต่อ เห็นพิซซ่าไม่ได้ชอบเอามาเล่น <laughs> โอ้ย ไอ้ลา ไอ้ลา แหลงโง่ ไปทางอื่นดีกว่า ทางนั้นเราโดนมาเมื่อกี้ มันก็ต้องไปทางนั้นเลยว่ะ เฮ้ย ใครมันยิงวะ ไอ้ลามา ไปยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยเพื่อน สวย สวยเพื่อนสวยนำเลยเพื่อน โอเคเจอคนที่ไว้ใจได้แล้วไปเลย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  เฮ้ยได้ยินเสียงโซ่ โอเคไปกันอย่างนี้สบายใจหน่อย แบบนี้เนี่ยผมสบายใจแล้ว มีคนมีปืนน่ะ อยู่กับคนมีปืน เฮ้ย ไอเสียงเนี่ยจะไม่ทำให้เราปลอดภัยนะเว้ยเฮ้ย ถอยไหมเฮ้ยมันมา โอ้ไปยิงมันดิ ยิงมันดิเพื่อน โอ้โห ไปแล้ว เฮ้ยมันตามมาเป็นพวนเลย ไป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  เฮ้ยเพื่อนตาย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยมันรออยู่หน้าประตูมันรออยู่หน้าประตู กินได้ไหมวะ อ๋อกินแล้วหิวเลือด แต่หน้าห้องมันเต็มเลยนะ ไม่เปิดหรอกเว้ย โอ้ว จุกจุก หุย โอ้รอดเฉย เอาเลยที่ไหนวะเนี่ย เลเวลสอง เลเวลหนึ่งยังจะเดี้ยงเลยนะ อันนี้กุญแจ แล้วประตูอยู่ไหนอะ แล้วมีเสียงปืนด้วยประเด็น ยังดีที่รอดแล้วนี่กล้วยเหรอ เออ มันต้องอยู่ที่บ้านหลังไหนสักหลังกันแหละ โอเคและเลือดเหลือห้าด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจอเพื่อนแล้ว โอ้มีคนมากับเราด้วย โอ้ใจชื้นขึ้นหน่อย ลองเปิดมามันไม่เจออะไรเลยอะ รวมกลุ่มกันไหม ดูเลือดผมดิโคตรจะแบบ โดนไม้สะกิดก็เดี้ยงแล้วเนี่ย มันต้องเปิดได้สักหลังแล้วจริงๆอ่ะ เฮ้ยเปิดได้แล้ว อุ้ยเลเวลสามผมทำได้ โอ้โห เฮ้ยมีลูกศรอีกแล้วโอเคตามลูกศรไป ลูกศรเมื่อกี้มันไว้ใจได้นะ ไปทางไหนอะลูกศรมันชี้ทางนี้ก็ต้องไปทางนี้อะไป อันนี้อะไรอะ ไง ตามมันไปดีกว่า เฮ้ย ไอ้ลูกศรเมื่อกี้ไหนวะ อยู่นี่ ก็ต้องมานี่แหละ เฮ้ย นี่ไงลูกศร แล้วก็มานี่ เดินให้ทั่วๆ มีปลา นี่อะไรอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ แล้วนี่ศพใครวะเนี่ย โอ้ย ตายชิวจังเลยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีสามลูก อาจจะมาถูกทางนะ ขอให้เป็นอย่างนั้นปะ ข้างหน้ามีเสียงปืน แต่ตรงนี้มันทางตัน ก็โอเคนะท่านผู้ชม วันนี้เราคงจะเหมือนติดอยู่ใน Backroom แล้วอะ แต่ผมขอหาทางออกก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามนะฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ผมขอหาทางออกจาก Backroom กันนะฮะ